เอาเดี๋ยวเขาจะเรียง
เดี๋ยวเอาของ
ยายวัดโหล
จ้า
ยายจะบาดตาใช่ไหมหนู
น้องไหน
เอาทีก็ กลับบ้าน
กลับบ้าน
ไปดูงานสวน
เดี๋ยวเก็บของก่อน
เอาสามตัวก่อน เอาสามตัวก่อน ไว้ตรงนี้ก่อน
เป็นไร
จะเอาอันนี้ จะเอาอันนี้เนี่ยไว้บนรถ เอาขึ้นไปก่อน กินข้าวก่อนดีกว่าเนาะ
แต่เขาท่านี้ก็วางไว้ตรงที่เขาไอ้นี่แหละ ตรงที่เขาจัดนี่แหละให้แต่อยู่กับรถที่เราขึ้น แล้วเราก็จะไปด้วยกันที่พักสวยเท สวยอยู่นอนสบาย
นอนสบายนี่เหนียง
จ้า
นอนสบายสนุกน้องที่เก็บคือใจแต่ตู
น้องไหน นี่จำได้ไหมว่ากระเป๋าใคร ได้ใช้งานแล้วนะ ขอบคุณกระเป๋า
ขอบคุณกระเป๋า
ได้ใช้งานแล้วนะจ๊ะ
ให้ไปกินตรงไหนล่ะ มาไว้ไป
เอาไว้ตรงรถเรานี่แหละ อ๋อไปข้างหน้าแล้วเหรอ
ก็อันนี้ก็คันที่สี่อ่ะ
คันที่สี่นู่นคันที่สามอยู่นู่น จ้า มาแตรเลย อันนี้แหละ ของเรา เจอแล้ว เดี๋ยวดูป้ายทะเบียนก่อน ใช่ อันนี้แหละ เป๋าข่อยไว้ตรงนี้เด้อ
กินกาแฟเลย ที่เก่า ต้องที่เก่าติดต่อเรา
ได้รัวเลย กลับคืนไปซดน้ำข้าวต้มก่อน แปลแต่ลวกสรูลให้เรามือตู
พูดได้กับสู
นี่
ย่างโอ้คือบ้านโหไลฟ์สดเลยรู้
เออกะโมให้กะเธอคุ้มจ้ะนะ
โอ้จับจับเดี๋ยวไปอ่านให้นี่
ที่พักสวย
พูดอะไรหนู